สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงนะความสัมพันธ์นะครับของราคา Bitcoin นะเทียบกับดัชนี Fear and Greed Index นะครับหรือว่าดัชนีความกลัวและก็ความโลภนะที่ใช้วัด emotion ในตลาดของตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็น indicator ตัวหนึ่งนะที่สามารถที่จะเป็นตัวชี้วัด ตลาดคริปโตทั้งหมดได้นะว่าตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ในอารมณ์ ที่คนกลัวหรือว่าคนมีความโลภนะครับ ก็อยากจะลองมาแชร์ข้อมูลเปรียบเทียบความสัมพันธ์ตรงนี้กันหน่อยนะซึ่งถ้าดูภาพรวมวันนี้นะภาพรวมวันนี้ ตลาดคริปโตทั้งหมดก็ยังเรียกว่า sideway อยู่นะยังเรียกว่า sideway อยู่แล้วก็ตัว Market Cap เนี่ยก็ลดต่ำลงนะเหลือประมาณ 1.98 trillion นะครับส่วนตัว Bitcoin ก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ 39.42% ก็ถือว่า dominate ตลาด เยอะขึ้นมานะนี่ก็แสดงให้เห็นว่า ตัว altcoin นะส่วนใหญ่ก็ย่อต่ำลงมานะย่อต่ำลงมากว่าตัว Bitcoin นะ เลยเห็นว่าตัว Bitcoin นั้น dominate ตลาดอยู่ประมาณ 39% นะเกือบจะ 40% นะครับ ซึ่งราคา Bitcoin ปัจจุบันนี้นะก็ยัง ขดๆอยู่ที่ประมาณ 41,100 นะ 41,000 นะครับ ที่ประมาณนี้นะประมาณ 41,500 นะ 41,500 นะแต่ ก็มีสัญญาณนะก็มีสัญญาณว่า Bitcoin ก็อยู่ในช่วงที่ขดๆนะจริงๆอยู่ในช่วงที่ขดๆแล้วก็ มี pattern บางอย่างนะที่ผมอยากจะมาโชว์วันนี้ว่า คงจะขดๆแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะแล้วก็จะ พุ่งกลับขึ้นไปนะแต่ก็คงน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวลองดูข้อมูลที่จะแชร์ให้ฟังวันนี้นะ หลายๆคนนะก็บอกว่าสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อตอนนี้นั้นเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของ ประเทศคาซัคสถานนะที่มีการ ปิด Bitcoin mining นะปิดเหมืองขุด Bitcoin นะ ก็ แต่ว่าผมคิดว่านั่นคงไม่ใช่สาเหตุหลักนะอาจจะมีผลบ้างนะแต่ว่าคงไม่ใช่สาเหตุหลักนะเพราะว่าถ้าเราจะมาดูค่า hash rate นั่นเนี่ยก็ไม่ได้ในช่วงที่มีข่าวนี้มานั่นเนี่ย hash rate ก็ไม่ได้ย่อต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญนะ ถ้าเทียบกับช่วงที่ miner ที่จีนเนี่ยถูกรัฐบาลจีนแบนนะแล้วก็ต้องย้ายออกจากจีนเนี่ยมาอยู่ที่ยุโรป หรือ North America บ้างเนี่ย จะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยตัว hash rate เนี่ยราคาย่อต่ำลงเยอะเลยนะแล้วก็สะท้อนไปที่ราคาของตัว Bitcoin ด้วยนะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยราคาของ Bitcoin ย่อต่ำลงนะแต่ว่า ช่วงนี้ที่มีข่าวตัวคาซัคสถานนั้นเนี่ย มีการแบน Bitcoin miner นะ ก็ จะเห็นสังเกตว่า hash rate ก็ไม่ได้ย่อต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญนะถ้าเทียบกับ ช่วงที่รัฐบาลจีนแบน miner ที่จีนนะตอนนั้นจะ ค่อนข้างย่ออย่างมีนัยสำคัญมากกว่านะแต่ผมคิดว่าสาเหตุสำคัญนะน่าจะมาจากเรื่องของ inflation มากกว่านะเรื่องของนโยบาย QE นะเรื่องของการประชุมนะของ เฟดหรือว่าธนาคารกลางของอเมริกาที่ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าจะมีการเร่งการ ทำจะมีการเร่งการลด QE นะก็คือเป็นการที่จะเพิ่มดอกเบี้ยนะเป็นการที่จะเพิ่มดอกเบี้ยแล้วก็ เรียกว่าลด balance sheet นะ ลดการถือสินทรัพย์ใน balance sheet ของเฟดนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทางเฟดเนี่ยถือสินทรัพย์อยู่ทั้งหมดประมาณ9 trillion นะ9ล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าการที่เขาจะลด inflation เนี่ยหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มดอกเบี้ยนะเพิ่มดอกเบี้ยแล้วก็ลด ตัว สินทรัพย์ที่ถือใน balance sheet ของเฟดด้วยนะซึ่งการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้ดอกเบี้ยที่เป็นสินทรัพย์พวกพันธบัตรหรือว่า ตราสารหนี้เนี่ยก็ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ กองทุนต่างๆ hedge fund ต่างๆนะที่เคยเอาเงินส่วนเกินที่ได้มาจากนโยบาย QE เนี่ย ก็จะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์พวกพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้มากกว่านะเพราะว่า ให้ดอกเบี้ยมากกว่าให้ดอกเบี้ยนะครับอาจจะไม่สูงเท่าหุ้นหรือว่าตัวตลาดคริปโตแต่ว่า ให้อย่างน้อยก็ให้ได้ดีกว่าตอนที่มีนโยบาย QE แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำกว่าด้วยนั่นก็เป็น เหตุผลนะแต่ ที่ทำให้ หุ้นนะจริงๆไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตตลาดหุ้นเนี่ย ก็แดงด้วยนะโดยเฉพาะหุ้นที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย hedge fund นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เขามองตัว Bitcoin หรือตลาดคริปโตเนี่ยก็จะมองเป็นเหมือนกับหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยการที่มีการเทขายหุ้นเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็น ดัชนี S&P 500 NASDAQ หรือว่าดาวโจนส์เนี่ย ก็ส่งผล ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะมาที่ตลาดคริปโตนะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เราเห็นตลาดคริปโตนั้นย่อต่ำอยู่นะครับช่วงนี้แล้วก็ สัปดาห์นี้เนี่ยวันพุธเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวCPI นะหรือว่า Consumer Price Index นะ ตัว Inflation เนี่ยมาอีกนะว่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะซึ่ง สื่อต่างๆในอเมริกาเนี่ยก็ ประเมินไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 0.5% นะ 0.5% นะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตัว inflation ที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.8 นะ 6.8 ดังนั้นเนี่ย ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 0.5% เนี่ยก็จะขึ้นไปประมาณ 7.3% นะดังนั้นเนี่ยยังไง inflation ที่อเมริกาหรือจริงๆก็ทั่วโลกด้วยเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะจะเห็นบ้านเราเองเนี่ยทั้งราคาหมูราคาไข่ราคาไก่เนี่ยค่าโดยสารเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยยังไงก็ถือ เงินUS ดอลลาร์เป็น reserve นะเป็นเงินทุนสำรองแล้วดังนั้นถ้าเศรษฐกิจของอเมริกา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็กระทบทั้งโลกด้วยนะ นั่นก็เป็นเหตุผลนะที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้นะ แต่ผมคิดว่าจากข้อมูลในอดีตแล้วเนี่ยคิดว่าการลดการทำ QE เนี่ยก็คงจะไม่สามารถที่จะลดได้ 100% นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลอเมริกาเคยทำ QE tapering เนี่ยช่วงเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะเคยมีการลดลงมานะดังนั้นช่วงนั้นเนี่ยมีการลดแล้วก็ สิ่งที่ มีผลกระทบก็คือว่าทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยย่อต่ำลงมานะดังนั้นเนี่ย ถ้ามีการลดมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ มีผลกระทบกับตลาดหุ้นด้วยนะตลาดหุ้นอาจจะเจ๊งได้นะดังนั้นเนี่ย ก็ต้องดูกันต่อไปนะผมคิดว่า นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือว่า hedge fund ก็ รอดูตรงนี้อยู่นะแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่เอาเงินไปลงทุนในทองคำนะเพราะว่าถ้าเราดู ราคาทองคำในรอบ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆในช่วง ที่มีการทำ QE tapering หรือมีการลด QE ในช่วงปี 2017 นะจนมาถึงปี 2000 ประมาณ 19 เนี่ยราคาทองคำก็ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นเลยนะดังนั้นตรงนี้ก็เป็น ผมคิดว่าเป็นดัชนีชี้วัดอีกตัวหนึ่งนะที่ แสดงให้เห็นนะว่า ถึงแม้จะมีการเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อลด QE เนี่ยเงินทุนก็ไม่ได้ก็จะไม่ไหลไปทองคำนะคิดว่า ก็รอดูกันต่อไปนะผมคิดว่าทาง hedge fund หรือว่ากองทุนต่างๆก็น่าจะรอดูท่าทีตรงนี้อยู่นะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่ผมคิดว่าคนน่าจะเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเราดูจาก Fear and Greed Index เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถึงแม้ราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้ ตัวค่า Fear and Greed Index เมื่อวันก่อนอยู่ที่ประมาณ 10 นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขึ้นมาประมาณ 23นะผมคิดว่าคนน่าจะเริ่ม พวก hedge fund ต่างๆผมคิดว่าเขาน่าจะเริ่มเข้าใจ มากขึ้นนะว่าตัว Bitcoin คริปโตนั้นเนี่ยไม่ใช่หุ้นนะไม่เหมือนหุ้นนะ นั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆนะที่ผมคิดว่า มีผลกระทบกับตลาดตอนนี้นะไม่ว่าจะตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตนะ มาดูค่า Fear and Greed Index กันบ้างนะที่ผมเกริ่นตอนต้นว่ามีความสัมพันธ์กับราคาของตัว Bitcoin ยังไงบ้างนะ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าทุกครั้งนะที่ค่า Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ที่เลเวลประมาณ 10 นะก็คือตัวจุดที่เป็นสีส้มทึบๆเนี่ยนะครับทุกครั้งที่มันอยู่จุดนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่า ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมานะแล้วก็เป็นจุดหนึ่งนะที่เป็นตัวชี้วัดว่ามันอยู่ในจุดต่ำแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย พอถึงจุดนี้เนี่ยมันก็จะทุกครั้งเนี่ยมันก็จะ อาจจะขดอยู่ช่วงนี้สักพักหนึ่งนะแล้วก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับจะสังเกตเห็นได้ชัดนะอย่างเช่นช่วงนี้นะ มันย่อต่ำลงมานะค่า Fear and Greed Index Score เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 นะแล้วก็ขดๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะ ช่วงนี้นะที่เห็นได้ชัด ช่วงนี้น่าจะช่วงโควิดรอบแรกนะปี 2020 นะก็ ค่า Fear and Greed Index Score อยู่ที่ประมาณ 9 เลยนะก็กดๆอยู่สักพักก็ค่อยๆขึ้นไปนะก็พุ่งขึ้นไปเลยนะ แล้วก็ช่วงประมาณ กลางปี 2021 ปีที่แล้วนะก็ย่อต่ำลงมาถึงเลเวลประมาณ 19 นะก็กดๆอยู่นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะตอนนี้เองเนี่ยเราก็อยู่ในจุดตรงนี้นะดังนั้น อยู่ต่ำสุดเนี่ยประมาณ 10 นะ 10 เนี่ยเรียกว่าเป็นจุด bottom จุดต่ำสุดแล้วนะดังนั้นเนี่ยพอถึงจุดนี้เนี่ยมันก็วิ่งกลับขึ้นไป ด้วยนะก็อันนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นนะอาจจะขดๆไปสักพักหนึ่งนะเหมือนช่วงนี้นะหรือเหมือนช่วงนี้นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่ามันก็อยู่ใน จุดที่เรียกว่าต่ำแล้วนะวันนี้เองก็อยู่ที่ประมาณ 23 ส่วนร้อยนะค่า Fear and Greed Index ก็อยู่ในเลเวลเรียกว่าextreme fear นะครับ นั่นก็เป็น ตัวความสัมพันธ์นะระหว่างราคา Bitcoin นะกับค่า Fear and Greed Index นะครับ ดู pattern ตัวอื่นๆกันบ้างนะ อันนี้เองเนี่ยก็เป็นการ เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบให้เห็นนะ ระหว่าง cycle ต่างๆนะว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน phase เราผ่าน phase อะไรมาแล้วบ้างนะใน cycle เนี่ยนะ ก็เขาเทียบ เป็นภาพกว้างนะเป็น Macro Fibonacci Pattern นะเทียบกันระหว่างปี ตัว cycle ปี 2013 2017 แล้วก็ปี 2021 นะจริงๆ ทุกๆ ครั้งเนี่ยทุกๆ cycle เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะ 2013 2017 นะ แล้วก็แต่ว่า cycle นี้ก็ค่อนข้างลากยาวนะนี่เกิน 4 ปีมาแล้วนะกำลังเข้าปีที่ 5 แล้วก็คือปี 2022 นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ในเรียกว่า ทุกๆ cycle เนี่ยมันก็จะมี parabolic run ครั้งที่1นะเส้นสีเขียวตรงนี้นะแล้วก็เป็นช่วงที่ reaccumulation นะครับจุดสีแดงตรงนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปตัว run parabolic run ครั้งที่2นะซึ่งเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นนะสำหรับ cycle เนี่ยนะ ก็เทียบ cycle 3 cycle ที่ผ่านมานะแล้วก็ มีการเทียบกราฟให้เห็นนะในช่วง ปัจจุบันเนี่ยนะครับกับช่วง กลางปีที่แล้วนะกลางปี 2021 ที่ผ่านมานะที่เราเห็นช่วงนั้นเนี่ยมี pattern ของราคา Bitcoin เนี่ย คล้ายๆ pattern ทฤษฎีของ Wyckoff Distribution แล้วก็ Wyckoff Accumulation นะ ก็จะสังเกตว่า ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาลากยาวจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย กราฟข้างล่างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ pattern คล้ายๆกับกราฟรูปข้างบนนะที่เป็น pattern ของราคา Bitcoin ในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะถ้าเกิด ตัวกราฟข้างล่างเนี่ยมัน follow ตาม pattern กราฟ Wyckoff ข้างบนเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นราคา Bitcoin เริ่มจะวิ่งขึ้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนกุมภานะ เป็นต้นไปนะ ก็นั่นก็เป็น ตัว pattern กราฟนะที่อยากจะเทียบให้ดูนะอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ผมเองก็ใช้ track อยู่เหมือนกันว่า เราเข้าสู่ top cycle หรือยังนะก็คือเป็นตัว Bitcoin Log Curve นะครับก็ จะสังเกตว่าทุกครั้งนะปี cycle 2013 มันก็จะแตะเส้นข้างบนเนี่ยนะ cycle ปี 2017 ก็จะแตะเส้นข้างบนนี้นะตอนที่มัน top cycle นะปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ที่จุดนี้นะเราอยู่ที่จุดนี้ก็ เรียกว่าก็ยังไม่ได้ แตะเส้นสีขาวข้างบนนี้นะที่เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งว่าเรา top cycle แล้วนะ ก็ยังรอกันต่อไปนะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ เรียกว่าถือยาวอยู่แล้วนะสำหรับตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็ตัว Cardano นะจริงๆก็ถือตัวอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Solana VeChain นะ Polkadot Luna นะ ก็มีหลายตัวแต่ว่าตัวที่ผมวางแผนระยะยาวเลยเกิน 5 ปีเนี่ยก็คือ Bitcoin Ethereum แล้วก็ตัว Cardano นะ ก็นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะ มาแชร์วันนี้นะครับ ก็เห็นบ้านเราเองช่วงนี้ก็มีการคุยเรื่องของ ภาษีคริปโตนะซึ่ง ผมก็ได้ข่าวมาว่าทาง Exchange ในไทยเนี่ยเขาก็จะมีการรวมตัวกันนะแล้วก็ จะมีการเข้าไปคุยกับ ทาง สรรพากรนะ ซึ่งได้ข่าวว่าสรรพากรเองเนี่ยก็จะ กำลังพิจารณาใหม่อยู่นะซึ่งบทที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมก็ไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วซึ่งไม่แฟร์ไม่แฟร์สำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น trader หรือว่าคนที่เป็น investor เนี่ยผมคิดว่าไม่แฟร์เลยนะดังนั้น ถือว่าดีแล้วนะที่ทาง Exchange ต่างๆรวมตัวกันแล้วก็จะ มีการเข้าไปคุยนะกับทางสรรพากรนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะ สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะปุ่มสมัครหรือว่าปุ่มจอยนะครับ วันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ